วันนี้เราจะยังอยู่ในหน่วยที่สิบหกเช่นเดิมนะคะอ่าพืชน่ารู้ใช่ไหมคะ อ่าพืชน่ารู้เรื่องที่สามต่อจากเมื่อวานนะคะประโยชน์ของพืชนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะพาไปเรียนรู้กันเลยว่าประโยชน์ของพืชมีอะไรบ้างนะคะ
ครูคะหน้าไหนคะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าหน้าไหนอ่าในแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวของเราในแบบฝึกหัดเล่มนี้อ่าจะอยู่ในหน้าที่สิบสองนะคะได้ยินเสียงคุณครูชัดไหมเอ่ย
หน้าสิบสอง หน่วยที่ เริ่มสิ มีใบงาน
จะอยู่หน้าที่สิบสองนะคะเดี๋ยวคุณครูแชร์สไลด์ให้ดูก็ได้
คุณค่ะ จะดูมันพูด
แป๊บหนึ่งนะคะ
สัญญาณครูจะขาด
สัญญาณคุณครูไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ค่ะต้องขออภัยในสัญญาณด้วยนะคะ
ขาดไม่หายค่ะค้าง
โอเคค่ะ
อ้าวค้างไปเลย
แป๊บหนึ่งนะคะ
หน่วยที่ พืชน่ารู้ เรื่องที่สามประโยชน์ของพืช
ได้ยินกันหรือยังคะ
ไม่ต้องไปกดลูก
จะอยู่ในหน้าที่สิบสองนะคะในใบงานชุดบันทึกร่องรอยของเรานะคะ
บ่เบิ่งหรอก เบิ่งแต่ใบงาน
อ่าหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปจะอยู่ใบงานสร้างสรรค์นะคะ ใบงานสร้างสรรค์ของเรา
คุณว่าหนาต่อไป
จะ เป็นแถบสีส้มด้านบนภายในสัญญาณ คุณครูหลุดไปเมื่อกี้นะคะ
สัญญาณไม่ดีค่ะสัญญาณไม่ดีค่ะขาดหายหายไม่ชัดเลยคุณครู
ไม่ดีนิดนึงนะคะวันนี้นะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเคหรือยังคะต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ปกครองนะคะ คุณครูแชร์สไลด์ก่อนแป๊บนึง อ่า ยังอยู่ในหน่วยที่สิบหกเช่นเดิมนะคะเรื่องพืชน่ารู้นะคะ อ่าเรื่องที่สามประโยชน์ของพืชนะคะ อ่า มาต่อกันเลยนะคะอ่าใบงานสร้างสรรค์นะคะใบงานสร้างสรรค์จะเป็นแถบหัวสีส้มนะคะ อ่าแถบหัวสีส้มจะอยู่หน้าที่ห้าสิบสามนะคะ อ่าหน้าห้าสิบสาม อ่าใบงานชิ้นต่อไป ใบงานชิ้นต่อไปจะเป็นการบ้านของเรานะคะการบ้านของเราจะเป็นแถบหัวสี ม่วงนะคะที่คุณครูดูในสไลด์นะคะจะอยู่หน้าที่สิบนะคะของใบงานของเรานะคะอ่าอยู่หน้าจอสไลด์ก็มีนะคะสามารถดูได้เลยนะคะ โอเคหรือยังคะ เจอกันหรือยัง สามารถเปิดไมค์ถามคุณครูได้นะคะ ขออนุญาตเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ อ่า เรื่องที่สิบหกพืชน่ารู้นะคะ เรื่องที่สามประโยชน์ของพืชนะคะ อ่า ประโยชน์ของพืชของเรา อันนี้ ใครรู้จักบ้างตอบคุณครูได้เลยค่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรคะ อันนี้ทำมาจากต้นไผ่นะคะ หรือไม้ไผ่เป็นกล่องข้าวของเรานะคะ อันนี้ผลิตมาจากต้นไผ่นะคะ นำมาประดิษฐ์เป็นกล่องข้าวหรือกระติบข้าวบ้านเรานั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อันนี้ใครรู้จักตอบคุณครูได้เลย เปิดไมค์ตอบคุณครูได้เลยค่ะ อ่า ใครรู้จักตอบคุณครู
ข้าวค่ะ
อืม
หน่อย
ข้าว
ข้าวนี่ข้าวมัน
เกี่ยวกับการ
ข้าว
ข้าวนี่
ข้าวต่อเลยคุณ
ใช่ไหมคะ
ข้าวนี่
อ่า ข้าว อ่า ข้าวนำมาจากต้นข้าวที่ชาวนาทำนาแล้วได้ข้าวมาใช่ไหมคะ อ่า ได้ข้าวมาทานอร่อยเลย อ่า ต่อไปเรามาเข้าสู่
นอนน นอนฟังครูก่อน
ใบงานของเรานะคะ อ่า ใบงานที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ อ่า จะอยู่ในหน้าที่สิบสองนะคะ อ่า หน้านี้นะคะ
นี่
เดี๋ยวคุณครูจะพา
ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ ไม่ได้ยินเสียงคุณครูอธิบายเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
แต่เบิ่งคนที่ เราจะเขียนได้
ได้ก็ได้เลย
ก็คือแบบเบิ่งแบบ
จับน้องไป
โอ้แบบ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ไม่ดีแม่
หู เขียนแล้วได้เลย
หน้าที่สิบสองนะคะ หน้าแรกของเรานะคะ
เขียน
ในชุดแบบฝึกหัดชุดบันทึกร่องรอยของเรา
คิดว่าสิตอบ
ไปได้ที่หนึ่งบอก
นะคะ อ่าเจอแล้วบอกคุณครูด้วยนะคะ
สิ ต้องให้เลยค่ะ
มั่วเอ็ดจังสี่
ใครเจอแล้วบอกคุณครูด้วย
เป็นบาเลย
อืม
บอกคุณครูด้วยค่ะเจอแล้วค่ะตอบจิ๊บ
อืมอืม
โอเคค่ะ
เอง
เจอแล้วค่ะ
นะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะพาทำไปพร้อมกับ
เราเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วครับ
คุณครูเลยนะคะ โอเคครับผมอ่าใบงานตัวนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเชื่อมโยงจากคู่ภาพประโยชน์ของพืชนะคะอ่าเรามาดูได้เลยว่า
เดี๋ยว อืมอืมโยงมาสิ
อ่าประโยชน์ของพืชมีอะไรบ้างนะคะ
เธอผู้ตา
อ่า
ฟังฟังฟัง
ตัวแรกรวงข้าวรวงข้าวอ่ะมีรวงข้าว
ย
อืม
แล้วต่อไปจะผลิตอะไรได้บ้าง
ข้าว
อ่ารวงข้าวคู่กับอะไรคะ
อืม
อ่า ในแถบ
อืม ข้าว
ข้าว
ด้านขวาของเรา
เนี่ยเข้าไปมันคนดิ้นเลย
ก็จะมีน้ำส้มข้าวเก้าอี้ กระบุงนะคะ แล้วก็ห่อขนมอ่าข้าวนำมาทำอะไรได้บ้างคะ อ่าเราก็เชื่อมโยงมาได้เลย
หน้าไหนครับ
หน้าที่สิบสองนะคะ
ขนม
หน้าที่สิบสองค่ะ อ่าอยู่ในชุดแบบบันทึกร่องรอยเล่มแบบฝึกหัดนะคะ
ข้าวหนมนี่ก็นี่เบิ่งเบิ่งเลย
หน้าที่สิบสองนะคะ
ไข่เมื่อกี้ครูบอกว่าไข่สามารถทำอะไรได้
ที่ที่เบิ่งนี่ บอกขนม
อ่า เชื่อมโยงมาได้เลยนะคะอ่า
ข้าว นี่จานนี่
สารอะไรได้
ลากไป
มีน้ำส้ม
มาใส่แก้วกิน
นี่เขียนดึงใส่ต้นทาเฮ็ด
ยังไงเห็นไหม
มาทำตามคุณครูได้เลยนะคะ
ต้นทาเฮ็ดอะไร เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ไม่ถูก
ปิมไปไหนหมดแล้วนะคะ
ต้องเฮ็ดต้องมาถูกว่า
อ่าต่อไป
อืม
ทำไมถูกเลย
ต้นอะไรคะใครรู้จัก
เยอะไป
ต้นไผ่ขอบคุณค่ะ
ต้นไผ่ต้นไผ่
ต้นไผ่อะ
ต้น
ผลิตอะไร
ค่ะ
ไผ่
ได้บ้างคะ
ต้นไผ่ครับ
อะไรนะคะ ต้นไผ่ใช่ไหมคะ
ต้นไผ่
อ่า ต้นไผ่ต้นไผ่ผลิต
ค่ะ
ผลิตอะไรได้บ้างคะ ผลิตอะไรใครตอบคุณครูได้
เจ๊
อ่า ผลิตกระบุงกับถุงใช่ไหมคะเราก็ลากมาเลย
ค่ะ
มันก็สุ่ม
ต้นไผ่
ต้นไผ่ไปแล
มันก็สุ่มลูกดอก
้ ว ต่อไปใบตองใช่ไหมคะ
รู้แล้ว
ใบตองทำอะไรได้
อ่าใบตอง ใบตองผลิตอะไรได้บ้าง ใครตอบคุณครูได้
ใบตอง
เอา
หนึ่งสองสามสี่เท่าไหร่คะ
หมกก่อน
ขนม
ขนมครับ
อ๋อขนมเก่งมากพี่ภูมิพี่ภูโอเค
ส้ม
ห่อขนม
ค่ะลากไปได้เลย ลากมาเลยนะคะ อ่าต่อไปส้มนะคะ อ่าคุณครูผ่านมาข้อหนึ่งแล้วอ่าต่อไปส้มนะคะ อ่าส้ม นำมาผลิตอะไรได้บ้าง ใครรู้จักตอบคุณครูได้เลย
น้ำส้มค่ะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำส้มเก่งมากค่ะน้ำส้มคั้นเราก็ลากไปหาส้มคั้นได้เลยนะคะ
คั้นค่ะ
อ่า ต่อไป
ไอเรื่องนี้
ต่อไปไม้ไม้สามารถผลิตอะไรได้บ้างคะ
นี่นี่ดีดี ทำได้ดีดี
อ่าไม้นะคะ
เนี่ยครับ
เก้าอี้ค่ะ
อ้าวที่ใครตอบเมื่อกี้คุณครูใครตอบคุณครูเมื่อกี้
อืม
ใครตอบคะ น้องอะไรเอ่ยคุณครูได้ยินแค่เสียงจำชื่อไม่ได้
ปิมค่ะปิ
น้องฟิล์มโอเคน้องฟิล์มเก่งมากค่ะ
มปิมปิมปิม
ลากไปได้เลยนะคะอ่าไม้เอามาทำ
น้องฟิล์มค่ะ
เก้าอี้นะคะอ่ะ
น้องปิมค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะน้องฟิล์มอ่
ไม่มาทำ
ไม้
า
เก้าอี้
ทำเก้าอี้
เงินให้จาก
สามารถทำตามคุณครูได้เลยนะคะ
ตอบสองเลย
ไม้
คุณครูเสร็จแล้วนะคะตอนนี้อ่าเด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ
ก็ไม่มา
อ่าใครเสร็จแล้วชูสองนิ้วให้คุณครูดูด้วย
ของน้องเจน ค่ะ
คุณครูด้วยนะคะ
เต็ แล้วค่ะ
ต่อไป
อ่าเสร็จแล้วนะคะโอเค
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
นั่งดีๆนั่งดี
ถ้าอย่างนั้นคุณครูขออนุญาตลบนะคะ
เลย
ๆ
ค่
ลบแล้ว
ครูค่ะของ
ะ
ไม่มีหน้านี้ค่ะ
นี่นี่
ของน้องอะไรนะคะ ไอของใบงานหน้านี้
ของน้องเฟรมค่ะไม่มีค่ะ
จะอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มที่สามนะคะเล่มนี้ค่ะ
นิว
อยู่ในแบบฝึกหัดนะคะ
นี่ไงเล่มกับหนูนี่ไง
อ่าเล่มสาม
แบบ
นี่ไง
ที่คุณครูไปแจกล่าสุดนะคะโอเคค่ะใช่ค่ะ
ฝึกหัด
ไม่มีแบบนี้ค่ะ มีแบบนี้ค่ะ
ของน้องเฟรม ไอแสดงว่าน้องยังไม่ได้ใช่ไหมคะไอใบงานชุดล่าสุด
ไม่ได้สอนนะ
ที่คุณครูน้องไปแจกอะค่ะ
ไม่เหมือน
นี่ค่ะของน้องปริม
อ๋อเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปแจกรอบหลังนะคะ
หนู
เดี๋ยวประมาณวันจันทร์คุณครูจะลงไปแจกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่มี
คุณครูขออนุญาตลบนะคะต้องขออภัยผู้ปกครองด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยก
วันจันทร์คุณครูจะลงไปแจกใบงานอีกรอบนึงประมาณวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ไง
อ่าเดี๋ยว
เสร็จ
ใบงานชิ้นต่อไปนะคะ
อันนี้มัน
อ่าใบงาน
หนูก็
นี่
สร้างสรรค์นะคะ อยู่หน้าที่
สร้างสรรค์ เขียน
อยู่หน้าที่ห้าสิบสามนะคะ อ่าหน้าห้าสิบสามของเรา
สาม
เอาอยู่
ไหนแล้วห้าสิบ
อ่าหน้าห้าสิบสามเขาบอกว่า
เบิ่งจากก่อนเบิ่งจาก
เบิ่งก็นั่นเบิ่งนั่น
ให้เด็กๆสังเกตภาพและตอบคำถามคุณครูว่า
ทำไมมันไม่
พืชให้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ
ทำไมมันไม่เหมือนกันอ่ะ
และระบายสีตัดภาพด้านล่างอ่าตัดภาพด้านล่างมาใส่ระบายสีให้สวยๆแล้วก็ตัดภาพด้านล่าง
ห้าสิบสาม สาม
เอาไป
มาใส่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะให้สัมพันธ์กันนะคะ
หน้า
อ่ารูปแรก
คะเนี่ย
รูปแรกจะเป็น
รายงานน้อง
ต้น
อืม
คะนะ
กล้วยนะคะต้นกล้วยให้อะไรเอ่ยใครรู้จักคะ
รายงาน
ให้อะไรคะ
รายงานอันไหนคะคุณคร
ต้นหยังเลย
ู
อ่าอยู่หน้าที่ห้าสิบสามนะคะแถบหัวสีส้มใบ
ต้นอะไร
ต้นมะม่วง
งานใบงานนะคะ
มะม่วง มะม่วง
ตรงนี้นะคะ
มีดิ
อ่าแถบ
รายงาน
มะม่วง
ส้มค่ะ
นี่กล้วย
เจอหรือยังคะ
นี่ต้นละกล้วยมันเขียว
ต้นกล้วยต้นมะพร้าว
ยังค่ะ
อันนี้ไม่อย่างนี้ข้าวโพด
อันนี้ต้นที่สองจะเป็นข้าวโพดนะคะ
นี่ข้าวโพด อันนี้ต้น
อ้าว
อ่าข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
อ่าก็เอาลูกข้าวโพดมาใส่นะคะต่อไปต้นอะไรเอ่ย
วันนี้ไง เจอแล้วค่ะ
ต้นมะม่วง อ่าต้นมะม่วงอยู่ตรงไหน
เพิ่นให้เขียนอย่างนี้
มะม่วงเอามาติดใส่ได้เลยระบายสีให้สวยๆนะคะมาต่อไปต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวอ่าระบายสีมะพร้าวเสร็จแล้วก็นำมาตัดมาติดได้เลยนะคะ
ต้นมะพร้าว
อ่าต่อไปนะคะ อ่าต่อไปจะเป็นการบ้าน อ่าเดี๋ยวคุณครูจะพาทำการบ้านไป
อืม
อ่า
พร้อมได้เลย
คุณครู
การบ้านจะอยู่
อืม
นะคะ
หน้าที่สิบนะคะในแถบหัวสีม่วงของเรา ตรงนี้นะคะ
อืม
การบ้านจะเป็นแถบหัวสีนี้นะคะสีม่วงนะคะ
เออ เดี๋ยวเป็นต้น
สีเขียวเหมือนกัน ทำไม่ส่งคุณครูเลย
อันนี้เอาปากกา
อยู่หน้าที่สิบนะคะ
ไป หน้านี้ไม่หน้าสิ
เอากำลังประกอบมาลูก
เจอกันหรือยังเดี๋ยวคุณครูจะพาทำแล้ว อ่าเขาบอ
เป็นไว้ด้วย
การบ้าน
กว่า
ราศี
เขาบอกว่าให้เด็กๆเลือกอักษร
หน้าที่เท่าไหร่
A ถึง F นะคะในภาพ ประโยชน์ส่วนของส่วน
อืม
หน้าไหนคะคุณครู
ต่าง
ดูคุณครูยังไม่
ๆอะไรนะคะ
หน้าไหนคะ
สอน
เสร็จแล้ว
คุณครู
อืม
เสร็จแล้วเหรอหรือว่ายังไงคะไม่ได้ยินเมื่อกี้
หน้าไหนคะเนี่ย
ไม่ได้พันเห็ดเลย
เสร็จหรือยัง
หน้าที่เท่าไหร่คะ
นี่เราบอกให้เฮ็ดไว้
หน้าที่สิบนะคะ
เฮ็ดพันได้ได้ดอกเฮ็ดความเพิ่น
อ่าอยู่หน้าที่สิบใบงานอยู่หน้าที่สิบการบ้านค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ไปโรงเรียนเลยเฮ็ด
อันนี้ด้วย
เอาก็เปิดดูคุณครู
เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะเลือกตัวอักษร A ถึง Z นะคะในภาพประโยชน์ของส่วนต่างๆนะคะของพืชมาลงในช่องแผนผังมโนทัศน์นะคะอ่าแผนผังมโนทัศน์อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงที่คุณครูเ
นี่
อาคุณครู
มาส์ชี้ใส่นะคะอ่าแผนผัง
ที่ในห้อง ของปากกา
ก็จะเป็นประโยชน์ของพืช
เมื่อเบิ่งคุณไปซี่แล้ว
อ่าเดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะ อ่าประโยชน์ของพืชอ่าอันนี้ดอกอ่า ดอกไม้นำมาทำอะไรนำมาทำอ่าดอกไม้ใส่แจกันได้แล้วก็ มาทำเป็นพวงมาลัยได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็น ภาพ A นะคะ
เบิ่งเพิ่นเขียนมา
เอเขียนเอ
ตัวเอ
ได้เลยนะคะ
นี่
อันตัวเอเอ
อี
เอ
โอเคต่อไปภาพ
อืม
F นะคะตัวนี้
แล้วก็มี
เอาคนที่ค่อยเขียน
โหลด ลงไปโหลด
เออันนี้ตัวเอ
ตัว F นะ
กัน
ตัว F นะคะ
เดี๋ยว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 
จะเฝ้าผู้พาเฮ็ดซะก่อน
ตัว F ก็นี่ตัว F
เอ็ด นับไปลูกนี่
ต่อไปนะคะ
มาเขียน
เอา
อ่าลำต้น
เขียนตัว F
ลำต้นสามารถนำมาทำอะไรได้บ้าง
เก้า
ลำต้นเป็นไม
ลำต้น
้
บีกับซี
นะคะแล้วก็เอามาทำบ้านอ่า บ้านก็จะเป็นตัว B นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า ตัว B ทำบ้าน
ตัว B
แล้วก็มาทำอะไรได้อีก
เห็นไหมคุณครู
คะ
H H ตัวยัง ตัว B เออ
แล้วก็ตัว C นะคะอ่ามาทำเก้าอี้ได้ด้วย
นี่ตัว C ตัว E
กินไป
อ่าต่อไป
เอออืม
ผลทีนี้ผลเอามาทำอะไรได้บ้างอ่าดูสิว่าทำอะไรได้บ้าง
ตัว
ผลก็จะมาทำเป็นขนมได้นะคะ
ตัวเอตัวอี
อ่า
ขนมเสร็จแล้ว
ตัวดีนะคะ
นี่ขนม
นี่
ตัวดีเขียนตัวดี
ตัวดีนี่
แบบ
เขียนตัวดี
นี่ขนม
แบบพี่
ตัวดีเขียน เออ
ตัวดีนะคะ
อยากเลยเจลลี่
ข้อสุดท้ายเลยก็คือตัว E นะคะ ตัว E มาทำเป็นแยมทาขนมปังของเราได้นะคะ
อีนี่ นะครับ
บอก แล้วนี้ให้น้อง เนี่ยกินด้วยกัน
เอาไหม เอาเลยลูก
เอาเรียน เก่งจังเลยลูก
โอ้แม่
สามสี่ห้าจบแล้ว
ตามด้วย
โอเคค่ะ
ตอนที่อยู่โรงเรียนหนูก็แบ่งปัน
อย่างนั้นเอาไปผักไปแน่แต่
มันจะบอกไหน
อ่า โอเคใบงานครูเสร็จแล้วเนาะของเด็กๆเสร็จหรือยังคะเขียนตามคุณครูได้เลยลูก
อยู่เบื้องอยู่เบื้องอยู่เบื้อง
เสียค่ะ
นี่นี่ตัวอีนี่ใต้นี่ตัวอีนี่
อ่าแค่ไหนเสร็จแล้วเหรอคะ
ขีดมัน
ใครเสร็จแล้วบอกคุณครูด้วยนะคะ
ขีดนี่
อย่างมันคิดเห็ดไหมจ้ะเห็ดไหม
เสร็จบอกคุณครูไหมเสร็จแล้วครับ
เร็วๆครับ
เห็ดไหมเห็ดไหมเนาะ
โอเคครับพี่ภูมิพี่ครูเก่งมากครับ อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ
คุณ
เออขีดมาสามอันั
มาแล้วคร บ
โอเคค่ะ
เพิ่งเข้ามา
ขอบคุณ
ทำ
โอ้ย
สีหน้าแล้วครับ
นี่นี่ตัวนี้ของเรานี่ใช่ละ นี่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 
การบ้านวันนี้มีอยู่สามหน้านะคะ
เห็นไหมขีดไหม
สามหน้านะคะก็จะมี
หน้าไหน
ใบงานชุดบันทึกร่องรอยของเราหนึ่งหน้า
หนึ่งสองสาม
แล้วก็ใบงานสร้างสรรค์หนึ่งหน้า แล้วก็การบ้านหนึ่งหน้านะคะ วันนี้ อ่ารวมเป็นสามหน้านะคะอ่า
หน้าไหน
วิธีการส่งทำยังไงคะ
หน้าไหนบ้างคร
อ่า
ั บผม
ถ่ายรูปสวยๆยิ้มสวยๆส่งงานคุณครูนะคะ พร้อมกับ
นี่
คู่กับใบงานนะคะ
สวย ดูสวยๆยิ้มสวยๆ
เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะ
ส่งรายงานส่งการบ้าน
หน้าไหนกับหน้าไหนครับ
เสียงเนาะคือเสียงแล้วเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูบอกนะคะ
นี่
อ่า ชุด ชุดบันทึกร่องรอยนะคะ ในแบบฝึกหัดของเราจะอยู่หน้าที่สิบสองนะคะ อ่า อยู่หน้าที่สิบสอง อ่า อยู่ในชุดเล่มสีเขียวของเราเล่มที่สามนะคะ อ่า จะอยู่หน้าที่
ครับ
สิบสองนะคะ อ่า ต่อไป ใบงานสร้างสรรค์นะคะ ใบงานสร้างสรรค์จะอยู่หน้าที่ ห้าสิบสามนะคะ อ่า แถบหัวสีส้มตรงนี้นะคะ ใบงานที่สามสุดท้ายของเรา อ่า สุดท้ายของเราจะอยู่ จะอยู่หน้าที่สิบนะคะ อ่า หน้าที่สิบแบบหัวสีม่วง อ่า ก็คือใบงานที่คุณครูแชร์สไลด์ให้ดู อ่า อยู่ในสไลด์เลยนะคะ อ่า โอเคหรือยังคะ ใครเสร็จแล้วคุณครูขออนุญาตลบนะคะ
โอเคแล้วครับ
โอเค
แล้วครับ
แล้วเนาะลบได้แล้วนะคะ
ช่าง โอ้ย นี่ล่ะกูว่ามันบ่เหรียญโดนเลย
เขียนเนี่ยก็
เขียน
เขียนอันนี้ต้อง
อ่า ทีนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย อ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมส่งไปงานคุณครูนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
เขียน
บาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มาเฮ็ดซะก่อนแป๊บเดียวขีดเส้นโยงเส้นนี่แป๊บเดียวนะครับ
ไป
คนจะไปไหน
ไป
ไอโฟนเสร็จหรือยังครับ
ไอโฟนเกเรแล้วคุณคร
ทำไมไม่รีบทำเนาะไม่ไดู้ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ
ไอโฟนขอเวลาแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ